สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกบัวดิน Signature ค่ะ เป็นบัวดินสีแดงนะคะ แบบนี้ค่ะ สีแดงอมมะเหมี่ยวกลีบจะเรียวๆสักหน่อย กลีบดอกนี่จะต่างกันกับ Maroon Blossom นะคะ สวยค่ะ วันนี้ที่จะมาเล่าก็คือว่ามีฝัก มีฝักนะคะ บัวดิน Signature สีแดงนี้นะคะ ก็พอได้แบ่งแบ่งขายให้เพื่อนๆ ไปทดลองเพาะดูนะคะ ชุดละ ห้าสิบ บาทมี ห้าสิบ เม็ดค่ะ ชุดละ ห้าสิบ บาทนะคะ มี ห้าสิบ เม็ดค่ะ ค่าส่ง สามสิบห้า บาทนะคะ เพื่อนๆท่านไหนสนใจก็โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ เดี๋ยวเก็บส่งให้สดๆนี้เลยค่ะ นี่นะคะ ฝักแก่ทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เวลาเราเอาไปเพาะก็แค่เอาไปโรยนะคะ แล้วก็เอาโรยดินกบบางๆนะคะ ต้นก็จะงอกขึ้นมา เราก็ต้องดูแลนะ ทนุถนอมนะ บอกก่อนนะว่าฝักบัวดินแต่ละฝักแต่ละเมล็ดอัตราการงอกไม่เท่ากันนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะลองเลี้ยงนะคะ บัวดินสีแดงดูนะคะ ยุ่งมีฝักนะคะ ส่งให้ชุดละ ห้าสิบ เม็ด ห้าสิบ บาทค่ะ โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ วันนี้ยุ่งลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย